สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้ววันนี้คลิปสุดท้ายแล้ว กิจกรรมที่เราเลือกทำคือกิจกรรมตามอัธยาศัย วันนี้เราจะไปเดินห้างเลือกซื้อของกันเข้าบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ ที่เราเลือกทำกิจกรรมนี้เพราะว่าก็เป็นการซื้อของเข้าบ้านแล้วก็ได้ใช้เวลากับครอบครัวนั่นเอง จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้ก็คือมันเป็นแบบสิ่งที่แบบชีวิตประจำวันต้องทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเห็นคุณค่ามันก็คือแบบก็เป็นการแบบ spend time กับครอบครัว ก็เป็นการแบบใช้ชีวิตกับคุณพ่อคุณแม่ แบบมีความสุขก็คือแบบครอบครัวสำคัญนั่นแหละ ความรู้สึกที่ได้รับก็คือ happy ก็คือแบบใช้ชีวิต happy อยู่แล้ว แบบไปเดินห้างกับครอบครัวก็ happy มีความสุข มีเวลาแบบใช้เวลาร่วมร่วมกัน พ่อแม่ก็แบบว่าแก่ลงทุกๆวัน แล้วก็ใช้เวลาที่มีอยู่กับเขา ก็คือแบบแค่เล็กๆน้อยๆไปซื้อของด้วยกันก็ถือว่ามีความสุขมากแล้วค่ะ แล้วก็อยากให้คนแบบเห็นคุณค่ากับการที่เราอยู่กับครอบครัว แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเชิญชวนดีกว่า แบบให้ทุกคนแบบหันมาแบบใส่ใจกับครอบครัว แบบหันกลับมาใช้เวลาร่วมกับครอบครัวอย่างนี้ ก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเราไปดูกันต่อว่าเราก็เดินเดินอยู่ เดินวนไปวนมาถ้าเดินกับแม่จะแบบซื้อของเยอะมาก แม่ก็เดินไปเดินมาเลือกของ มันก็เป็นมีหน้าที่เข็นรถตามแม่ แล้วก็เอาของไปชั่งนี่ดู รอรอรอแม่ นี่เลือกของแม่เลือกของ นี่ชี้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 เลือกของ เนี่ยดูแม่ก็เลือกชำตุนของไว้กินกันที่บ้าน ปึ๊บมาถึงหน้าที่เราเอาไปชั่ง คือมาช่วยแม่เป็นลูกมือ เอาไปชั่งพี่เขาก็ชั่งชั่งชั่งคนเยอะมากดูสิ นี่ทุกคนจะบอกว่าเนื้ออันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก แบบ นุ่มละลายในปาก Here we go again ไปชั่งกันเถอะ นี่เราก็หยิบเนื้อมา อืม ก็ดูมีของเต็มเลย แล้วก็อันนี้ไปชั่งมาแล้วดู นี่นี่ให้ดูภาพรวมว่ามีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด แล้วก็เดินเข็นรถไปนะทุกคน คนดูแซลมอนดิ น่ากินมากอะ เยอะเลยมีหลายแบบ ให้ดูรอบๆ แล้วก็มาอวดว่า วันนี้ทำ ต้มซุปไก่ดูสิ ไก่ นี่ผักเดี๋ยวใส่ผักลงไปนะ นี่แม่ก็ปอกมันฝรั่งบอกบอกบอก เพื่อที่จะใส่ในต้มซุป แล้วก็ให้ดูนี่ผักที่จะใส่ลงไปอีก นี่ใส่มันลงไปแล้วนะ นี่ก็เดือดแหละ ดูสิ น่ากินปะ อืม นี่ตอนเสร็จแล้วจริงๆ แอบตักไปแล้ว อันนี้มาให้ดูทีหลัง ขอบคุณนะคะ